สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel Aruntiwa นะครับวันนี้กันพลาที่ผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันก็คือกล่องนี้ครับ กล่องด้านล่างนะครับกล่องด้านบนไม่ใช่ วันนี้จะมารีวิวเจ้า Full Mechanics นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM นะครับส่วนอีกกล่องหนึ่งที่วางขายวันเดียวกันก็คือตัวนี้นะครับจะเป็น High Grade Iron Blood Orphan Uhan นะครับเอ่อไซคลาสชวาบีคัสตอมก็เดี๋ยวจะเอามาต่อให้ดูในรายการกันดองกันดั้มแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับใครอยากชมก็รอชมได้เลยนะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM ตัวนี้ก็เป็นหุ่นจากซีรีส์แอนิเมชันกันดั้มซี้ดนะครับกันดั้มซี้ดหลายคนที่เคยดูกันดั้มซี้ดมาก่อนก็น่าจะเคยผ่านตามมาบ้างนะครับ box art เนี่ยผมบอกเลยว่า แม่งโคตรสวยคือดูดีมากนะครับก่อนหน้านี้ Full Mechanics ของกันดั้มซี้ดมันออกตัว Calamity Gundam นะครับตัวสีเขียวๆมาแล้วแต่ว่าเจ้าตัวนั้นผมต้องบอกก่อนนะว่าผมยังไม่เคยต่อนะครับยังไม่เคยต่อดังนั้น ไอ ตัวกันพลาตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ฟอร์มหนึ่งที่ ภาพโชว์คือมันเอาตัว Calamity เนี่ยมาขี่อยู่ด้านบนนะครับผมก็ไม่มี Calamity มาขี่ให้ให้ดูกันแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวอื่นมาขี่แทนแล้วกันนะก็เหมือนกันนะครับสำหรับในด้านราคาเนี่ยที่ญี่ปุ่นจะขายกันอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย เยนนะครับ ห้าพันห้าร้อย เยนตีเป็นเงินไทยก็ สมมติคูณจุดสามห้าประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับในไทยเนี่ยอาจจะถูกกว่านั้นเล็กน้อยนะครับในช่วงที่เข้ามาใหม่ๆก็ประมาณตีไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วกันนะครับใครที่สนใจจะสะสมหรือซื้อกันพลาตัวนี้นะครับก็สามารถดูลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมก็หาร้านกันพลาที่ขายกันพลาตัวนี้ในราคาดีๆนะครับมาให้แล้วคลิกเข้าไปได้เลยผมคัดร้านมาแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะเจอร้านแพงๆไม่มีแน่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาต่อเจ้า Full Mechanics หนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM ตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันสวยงามคุ้มค่าแล้วก็น่าสะสมหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปชมกันในรีวิวนี้เลยนะครับ อ่าและนี่ก็คือแผง runner ทั้งหมดนะครับของ Full Mechanics หนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM นะครับแผง runner ทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกัน สิบเจ็ด แผงนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็เป็นแผงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับในแง่ของสีสันเนี่ย ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นโทนสีดำนะครับเพราะว่าตัว body ของกันดั้มตัวนี้หลักๆมันจะเป็นสีดำอยู่แล้วนะครับอ่ะก็จะมีสีแดงอันนี้ก็เป็นสีแดงมาให้สองแผงแล้วก็จะมีเป็น แผงใสอันนี้ จะเป็นตัวตัว base ที่เอาไว้ตั้งอาวุธที่เป็นเหมือนลูกตุ้มของตัว RAIDER GUNDAM ตัวแผง multicolor เนี่ยมีมาให้หนึ่งแผงนะครับ จะมีเป็นพวกสีพาสเทลนะครับแล้วก็ตัวตัวอาวุธที่เป็นลูกตุ้มเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น อยู่ใน multicolor อันนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีแผงที่เป็นเหมือนสี น้ำเงินอมเทานะครับก็เหมือนเป็นพวกโครงในเฟรมด้านในก็มีอยู่ด้วยกันประมาณ สี่ห้า แผงนะครับ สี่ห้า แผงแล้วก็เป็นแผงสีดำนะอันนี้ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะครับสีดำล้วนๆก็จะเป็นพวก body อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็พวกโครงในมั้งนะฮะก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับแบบนี้นะครับในด้านของสติกเกอร์เนี่ยมีมาให้ด้วยกันสองแผ่นนะครับมีสติกเกอร์ฟอยล์อันนี้จะเป็นเหมือน สำหรับดวงตานะครับดวงตาก็จะให้มาเป็นแผ่นเล็กๆนะครับแผ่นหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นแผ่นสติกเกอร์ใสนะครับ สติกเกอร์ใสก็ ให้มาแผ่นใหญ่พอๆกับสติกเกอร์ของ RG อะไรพวกนั้นเลยนะครับสุดท้ายก็จะเป็นคู่มือนะครับคู่มือก็ หนาพอประมาณนะครับเดี๋ยวดูจำนวนหน้าซิ เอ่อยี่สิบสาม หน้านะครับยี่สิบสาม หน้าสำหรับเอ่อ Full Mechanic หนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM ตัวนี้ อีกอันหนึ่งก็คือมันมีเป็นเหมือนเส้นลวดมาให้ด้วยนะครับเป็นเส้นลวดที่เอาไว้ต่อเชื่อมกับอาวุธที่เป็นลูกตุ้มของ RAIDER GUNDAM ตัวนี้นะครับความยาวก็ถือว่ายาวพอสมควรเลยนะครับเอาล่ะก็เดี๋ยวผมจะมา ต่อนะครับแล้วก็รีวิวความรู้สึก หลังการต่อกันพลาตัวนี้ให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับว่ารูปแบบของกันพลามันเป็นยังไงบ้างนะครับมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างแล้วก็มีจุดไหนที่น่าบ่นบ้างก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับไปลุย อ่ะ วิธีการต่อไอ้ section ที่ ห้าทับห้า เนี่ย ตรงเนี้ยระวังหักนะครับของผมทำหักไปแล้วก็คือตรงเนี้ยไอชิ้นส่วน จี เก้า เนี่ยมันจะดันเข้าไปใน ซี หนึ่ง สิบเอ็ด หรือ ซี สอง สิบเอ็ด เนี่ยมันจะดันเข้าค่อนข้างยากแล้วถ้าฝืนดันเข้าไปเนี่ยบางทีเราจะไปทำไอช่วงปลายตรงเนี้ยมันหักได้ของผมทำหักมาแล้วดังนั้นก็อยากให้ระวังกันหน่อยนะครับคือสิ่งที่ผมรู้สึกกับกันพลาตัวนี้คือหลายจุดมันบอบบางจริงๆบอบบางแบบประหลาดมากนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ การใส่กรงเล็บนะครับเอ่อ section ที่เอ่อ ศูนย์แปดทับสาม นะครับ เอ่อตรงเนี้ยเราต้องใส่กรงเล็บเข้าไปในชิ้นส่วนนี้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยใส่ จี ยี่สิบห้า เข้าไปแต่สิ่งที่ผมทำพลาดคือตอนที่ผมใส่ จี ยี่สิบห้า ผมทำไอชิ้นส่วนนี้หลุดแต่ จี ยี่สิบห้า มันดันดันเข้าไปแล้วแล้วมันเอาไม่ออกมันกลายเป็นว่าผมต้องคว้านรูเพื่อเสียบไอ้นี่เข้าไปดังนั้นตรงเนี้ย ก็ฝากให้ระวังกันด้วยแล้วกันสำหรับใครที่จะซื้อกันพลาตัวนี้ไปต่อนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ต่อ Full Mechanic หนึ่งต่อหนึ่งร้อย RAIDER GUNDAM เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ภาพรวมก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ สีสันกันพลาก็จะออกไปในโทนสีดำๆนะครับ จุดเด่นของตัว RAIDER GUNDAM ตัวเนี้ย ก็คงจะเป็นอาวุธนะครับที่เป็นเหมือนคล้ายๆกรงเล็บที่สามารถ ปรับรูปแบบได้นะครับ ยืดหยุ่นเหมือนเป็นเป็นขาเป็นอะไรพวกนี้ที่ยื่นออกมาจากช่วงลำตัวนะครับ ตรงใบหน้าของตัว RAIDER GUNDAM เนี่ยก็จะมีจุดเด่นตรงที่ช่วงปากของมันอันนี้ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่านะเออมันจะเหมือนแบบมีปืนอ่ะเออมีปืนอยู่ตรงปากมันเป็นกลมๆอยู่นะฮะก็ประหลาดดี ในแง่ของรายละเอียดบนตัวกันพลาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าก็มีเยอะพอสมควรนะคือด้วยความที่ไซส์มันหนึ่งต่อหนึ่งร้อยด้วยแต่ว่าอ่ามันไม่ใช่ Master Grade นะครับดังนั้นสัมผัสอะเวลาที่เราต่อเสร็จเนี่ยอย่างที่ผมต่อเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกคือ เรารู้สึกว่ามันเบาๆมันกลวงๆเออมันจะไม่เหมือนกันพลาในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยแต่เป็น Master Grade ที่จะมีโครงอยู่ข้างในนะครับอันนั้นน่ะมันจะดูแน่นๆหนักๆแต่ว่าก็ไม่ได้หมายถึงว่า มันจะไม่สวยหรืออะไรนะมันคนละเรื่องกันอันนี้ผมเล่าถึงสัมผัสน้ำหนักของตัวกันพลาให้ฟังเฉยๆในแง่ของความสวยงามแล้วก็รายละเอียดเนี่ย ถือว่าเป็นกันพลาที่มีขนาดรูปร่างตัวใหญ่นะครับถ้าเทียบกับกันพลาในซีรีส์ของกันดั้มซี้ดตัวอื่นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกันพลาตัวใหญ่เลยแล้วก็มี backpack ที่เป็นเหมือนปีกเครื่องบินเนี่ยติดข้างหลังได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมติดให้ดูพอติดเข้าไปแล้วก็จะดูดูหนาดูใหญ่ขึ้นนะครับปีกด้านหลังก็จะ สีแดงนะครับเท่ๆเลยนะครับอารมณ์ก็จะเหมือนพวกเครื่องบินอะไรประมาณนั้นจุดที่ผมชอบเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์พวก thruster พวกท่อไอพ่นต่างๆที่ กันพลาตัวนี้มีมาให้หลายจุดด้วยกันแล้วก็สามารถ ขยับได้นะครับขยับได้อันใหญ่อยู่นี้ก็ขยับได้นะครับกันพลามันสีเข้มเนาะสีออกดำๆดังนั้นพวกเส้นพวก panel line อะไรพวกนี้ ก็อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจนนักดังนั้นการติดสติกเกอร์เข้าไปเนี่ยก็ช่วยเพิ่มรายละเอียดได้เยอะพอสมควรนะครับแล้วก็สติกเกอร์ที่เขา ให้มาเนี่ยหลายลวดลายมันก็ดูเท่ดูอะไรดีเออเหมือนแบบลวดลาย รถเอ่อรถแข่งแรลลี่อะไรพวกนั้นเลยนะฮะก็ติดเข้าไปพอประมาณก็พอนะครับในด้านของความสวยงามนะครับผมให้ไปเลยสี่ดาวครับในแง่ของคะแนนข้อต่อแล้วก็ความแข็งแรงเนี่ยกันพลาตัวนี้ผมให้ไปที่สามดาวนะครับคือรวมๆมันก็ได้มาตรฐานของกันพลาในสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า แข็งแรงอะไรมากมายขนาดนั้นเพราะว่าช่วงข้อต่ออย่างเช่นช่วงเอวเนี่ยนะครับที่เชื่อมต่อกับขาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเอ่ออ่อนแอไปหน่อยนะครับไม่ค่อยแน่นไม่ค่อยแน่นนะครับเวลาจัดท่าจะให้มันยืนปกติเนี่ยก็ต้องโอ้โหนั่งดัดท่ากันนานพอสมควรอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงขาเนี่ย มันสามารถ ดัดแปลง transform ได้ดังนั้นมันเลยไม่ค่อยแน่นเท่าที่ควรมันจะสู้กันพลาที่ แปลงร่างไม่ได้ในแง่ของของความแข็งแรงไม่ได้เลยนะครับในส่วนของ ข้อต่อต่างๆเนี่ยอย่างแขนก็อาจจะงอได้ประมาณนี้นะครับงอมาแล้วก็จะติดชุดเกราะที่หัวไหล่นะครับเข่าก็ งอมาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะติด thruster ที่อยู่ตรงน่องเหมือนกันนะครับแล้วก็ เท้า มีสองส่วนนะครับก็งอมาได้เพราะว่ามันแปลงร่างเป็น เอ็ม เอ form นะครับก็จะบิดเท้าลงมาได้ประมาณนี้แต่ว่าเท้าตรงนี้หมุนไม่ได้นะหมุนได้ปะ เออหมุนได้นิดหน่อยนะครับหมุนได้แค่นี้แหละเพราะว่าหมุนมากกว่านี้มันจะไปติดตรงเกราะตรงนี้ละนะครับช่วงเอวเนี่ยที่ต่อสะโพกเนี่ยเวลาจะดัดท่าทาง action เนี่ยตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าทำได้จำกัดเพราะว่าเวลาเราหมุนอย่างเงี้ย มันจะไปติดไอตัวกรงเล็บเขียวๆนะครับที่อยู่ด้านหลังคือมันจะไปติด ไอ้นี่ก็จะไปดัน backpack ทำให้ไม่สามารถ ขยับดัดท่าที่มีกรงเล็บอยู่ข้างหลังได้เออเต็มที่คือเราต้องเอากรงเล็บเนี่ยยืดมาข้างหน้านะครับยืดมาอยู่ข้างหน้าอ่ะอีกจุดหนึ่งก็คือแขนเนี่ย ยกไปแล้วก็จะติดปืนที่อยู่ข้างในทำให้ยกแขนได้ไม่สุดคือยกปุ๊บหัวไหล่ก็จะดันขึ้นไปด้วยนะครับเนี่ยมันจะติดอยู่เงี้ยพอยกมากไปนี่เด้งขึ้นมาอีกเออเปิดขึ้นมาเป็นปืนอยู่ข้างในนะครับหัวก็ ขยับได้ประมาณนี้อ่าถ้าจะแปลงร่างเป็น เอ็ม เอ Mode ก็ดันเข้าไปแล้วก็กดลงไปนะครับอารมณ์ก็จะเท่านี้เองถือว่าได้มาตรฐานแหละได้มาตรฐานของ Full Mechanic หนึ่งต่อหนึ่งร้อย แต่ผมคิดว่ายังไม่ดีเท่า Master Grade เออแต่ราคามันเนี่ย แพงระดับ Master Grade เลยนะ นะฮะอ่ะข้างหลังมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูชิ้นส่วนช่วงคอนะ กลวงเลยนะ กลวงเลยนะครับถ้าอยากสวยๆต้องไปนั่งอุดขัดกันเองอ่าอันนี้ก็ขยับได้นะครับขยับได้ ข้างหน้าก็ขยับได้รูอันเนี้ยหลายคนสงสัยว่ารูอะไรอันนี้คือเอาไว้เสียบกับตัว อ่าตัวโยเนียนะครับตัวนี้นะครับ เสียบไข่เข้าไปนะฮะ มีลูกอัณฑะนะครับ สำหรับในด้านของอาวุธแล้วก็อุปกรณ์ของกันพลาตัวนี้ก็มีอยู่ด้วยกัน สามสี่ อย่างนะครับก็เดี๋ยวมาดูอาวุธที่ติดอยู่บนตัวหุ่นยนต์กันก่อนนะฮะ ก็จะมีที่ปากมันที่เขาบอกว่ามันเป็นปืนนะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตรซอนอะไรสักอย่างนะฮะ ยิงแสงยิงบีมอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้อันนี้ไม่ใช่ปืนอันนี้ไว้เสียบ เสียบไอ้ลูกตุ้มของมันนะครับเอ่อแล้วก็ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นเป็นคลอนะครับกรงเล็บนะครับมีทั้งสองข้างตรงนี้จะสามารถ ขยับได้นะครับห้าหุบห้าหุบแล้วก็ตัวแขนตรงนี้ก็สามารถ ยืดได้ ปรับแต่งได้นะครับงอมาข้างหน้าก็ได้นะครับตรงนี้ก็หมุนได้ นะครับก็คือยืดหยุ่นแหละนะครับยืดหยุ่นสามารถจัดรูปร่างของตัวกรงเล็บได้ตามที่เราต้องการนะครับจะบิดมาด้านข้างหรือจะบิดมาตรงๆอย่างนี้ก็ได้ โอเคอ่ะอันนี้คือที่อยู่บนตัวนะต่อมาก็จะเป็นที่ติดอยู่กับ backpack ก็จะมีปืนตรงนี้นะครับปืนที่เหมือนติดอยู่ที่หัวยานนะครับก็จะเป็นเอ่อแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ auto cannon นะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้หนึ่งกระบอกนะครับ อันนี้ก็คือมันชื่อโยเนียนะครับโยเนียก็ชื่อเดียวกับอาวุธของท่านเทพทอเลยนะครับตัวนี้มันจะมีลวดอยู่ข้างในตรงนี้เราสามารถดึงออกมาได้อ่ามีลวดอยู่ เออผมว่ามันมันดีไซน์เจ๋งดี ยืดได้นะครับเวลาเราจะเก็บลวดเราก็มีที่หมุน หมุนได้ <laughs> หมุนได้อ่ะก็จะมันก็จะติดอย่างนี้แล้วก็ให้ตัวหุ่นยนต์เราถือแบบสั้นๆนะครับถ้าอยากให้ยาวก็ดึงออกมาอารมณ์ก็จะประมาณนั้นนะครับตรงนี้สามารถเอามาตั้งอ่ะมันก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยเป็นตัวเอาไว้ตั้ง ตั้งตัวเนี่ยแหละ ตัว โยเนียนะครับ ติดด้านล่างนะครับแล้วเราก็เอาตัว เบสเนี่ย ติดเข้าไปอีกทีหนึ่งด้านล่าง มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับก็สามารถ วางตั้งได้นะครับเอาไว้แบบเป็นท่า action ดึงตัว ตัวโซ่ตัวลวดอะไรมันออกมาอ่าสุดท้ายก็คือจะเป็น ตัวตัว shield นะครับเป็นโล่ Hyper Velocity Shield Cannon นะครับก็คือจะมีปืนอยู่สองกระบอกนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวโล่ อ่าด้านหลังก็สามารถง้างตรงนี้ออกมาก็จะมีลักษณะเป็น ที่จับนะครับให้ตัวกันพลาถือได้หรือ งอแบบนี้ลงไปมันจะมีเดือยตรงนี้โผล่ขึ้นมาก็ไปเสียบที่ แขนนะครับแขนของตัว RAIDER GUNDAM จะมีรูอยู่ก็เสียบเข้าไป เออ แต่ประเด็นคือเวลามันเสียบอย่างนี้แล้วอ่ะมันแหมมันทำมันกางแขนกางอะไรถ้ายิงเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันเนี่ยมันดันไปติดตัวไหล่ ผมก็ไม่แน่ใจมันมันมันดีไซน์ออกมาแปลกๆนั่นคือเอาง่ายๆทำท่าแบบ แบบอย่างเงี้ย แบบในในหน้าหน้าหน้า box art เนี่ย ทำได้ลำบากนะเออทำได้ลำบากเออทำได้ลำบากพอสมควรนะครับโอเคก็มีอะไรตัวนี้ไม่มีไม่มี pilot มาให้นะเพราะว่ามันสเกลแค่หนึ่งต่อหนึ่งร้อย ไม่ใช่เป็น Master Grade แล้วก็ถ้าเราอยากจะเอาตัว Calamity Gundam นะครับมายืนบนด้านหลังของตัว RAIDER GUNDAM เนี่ยเราก็ต้องมีชิ้นส่วนนี้นะครับที่เขามีมาให้เสียบเข้าไปตรงนี้ อ่ามันก็จะเป็นเหมือนที่วางเท้า ก็ให้มาสองอันก็เสียบกันทั้งสองข้างนะครับ นี่ก็ขยายมันออกมาก่อน ปึ๊บ มันก็จะมีที่วางเท้าสองอันนะครับเอาไว้ให้เสียบนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็น backpack ด้านหลังแบบกางแบบเต็มที่นะครับมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็สวยดีนะครับสวยดีกันพลาตัวเนี้ย มันจะมี แผงเหลือนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแผงจาก ตัวเก่าๆนะครับอาจจะเป็น Calamity อะไรเนี้ยซึ่งมันใช้แผงเดียวกันก็มีชิ้นส่วนเหลืออยู่นิดหนึ่งนะครับก็เก็บไว้ custom เลนอ่ะอันนี้คือในส่วนของอาวุธและอุปกรณ์นะครับผมคิดว่ามันก็ให้มาครบดีนะครับก็เอาไป ห้าดาวเต็มครับสำหรับในด้านของอาวุธและอุปกรณ์ของ RAIDER GUNDAM ตัวนี้ สำหรับในแง่ของกิมมิคนะครับผมก็ให้ไปเลยนะครับห้าดาวเต็มเพราะว่ามันมีกิมมิคให้ คนซื้อมาเนี่ยได้เล่นค่อนข้างเยอะนะครับผมบอกเลยเลยค่อนข้างเยอะ หลักๆเลยคือการแปลงร่างเป็น เอ็ม เอ Mode ซึ่งวิธีการปรับเป็น เอ็ม เอ Mode เนี่ยกันพลาตัวนี้ก็ทำได้ไม่ยากนะครับหลักๆเลยคือการบิดตัวหัวไหล่ที่มันยาวๆเนี่ยเออลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ ดันขาข้างนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับรูปร่างของ เอ็ม เอ Mode ของกันพลาตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็น เอ็ม เอ Mode แบบ full form สักเท่าไหร่ก็ยังมีความเป็นหุ่นยนต์เยอะอยู่หลักๆก็จะมีแค่การพับขาพับตรงช่วงหน้าแข้งตรงเนี้ยครับงอขึ้นไปข้างบนนะครับหลักๆจะมีอยู่เท่านี้แล้วก็ ปรับตัวช่วงหัวไหล่ตรงเนี้ย เกาะหัวไหล่ให้มันงอลงมาข้างล่างแค่นั้นเองนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับตัวกรงเล็บเนี่ยก็แค่บิดมาข้างหน้านะครับแล้วก็เอาไอ้ลูกตุ้มเนี่ย มาติดนะครับตรงช่วงสเกิร์ตด้านหน้าของตัวเอ่อ RAIDER GUNDAM แต่ว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยยังเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิมอ่ะดูอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรไม่ได้แปลงร่างแบบว่า full transform อะไรขนาดนั้นภาพรวมของร่างเอ่อ เอ็ม เอ Mode เนี่ยก็ถือว่า ใช้คำว่าใช้ได้แล้วกันใช้ได้เพราะว่า อย่างที่บอกไปมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปเยอะถ้าเอาไอ้ตัวไอ้ลูกอัณฑะลูกตุ้ม <laughs> อันนี้ออกนะครับก็จะเห็นเลยว่ามันก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม ชิลเนี่ยก็ถอดออกได้นะครับเอามาติด ที่ตรงหัวไหล่นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันแค่พับตรงนี้ลงมาฟอร์มเนี่ยถ้าจะดูอย่างเงี้ยมันก็อาจจะดูเหมือนนกใช่ป่ะดูเหมือนนกถ้าเราไม่เห็นหัวตัวตัวไอ้ RAIDER GUNDAM ดูใหญ่ดีกางปีกออกเต็มที่แล้วก็ดูใหญ่พวกจุดเด่นอะไรก็คือตรงเนี้ยจะเป็นปืนนะครับก็จะพับดึงขึ้นมาจากหัวไหล่นะครับก็ทำได้ทั้งสองข้างตัวหัวของตัว RAIDER GUNDAM อ่ะมันก็ไม่ได้พับอะไรลงไปมันก็แค่เอนไปด้านหลังแค่นี้เองนะครับหลักๆก็คือจะมีการงอยตัวกรงเล็บเนี่ยเดิมมันอยู่ข้างหลังเออมันสามารถพับมาด้านหน้าได้นะครับ สเกิร์ตอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ มันจะต้องติดไอตัวเชื่อมต่อกับ Joint Action Base ไว้ตรงนี้ด้วยไม่งั้นก็คือเอ่อรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับรวมๆก็ถือว่าก็โอเคแหละเออใช้ได้นะครับสำหรับร่าง เอ็ม เอ Mode ของตัว RAIDER GUNDAM ตัวนี้ อ่าสรุปกันพลาตัว หนึ่งต่อหนึ่งร้อย นะครับ Full Mechanic RAIDER GUNDAM ตัวเนี้ย ก็เป็นกันพลาอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่ามีอะไรให้เล่นสนุกเยอะนะครับเพียงแต่ว่า ข้อเสียของมันเนี่ยที่ผมเจอนะ ก็คืออันดับแรกเลยคือเรื่องของความเปราะบางของชิ้นส่วน ตอนที่ผมต่อเนี่ยผมรู้สึกว่า พวกข้อต่อที่มันเป็นพวกชิ้นสีเทาๆอ่ะที่ที่มันเป็นพวกข้อต่อจุดขยับหลายๆจุดเนี่ยพลาสติกมันมันนิ่มเออมันนิ่มแล้วมีหลายจุดที่ผมทำพลาดไปอย่างตรงเนี้ยเอออันนี้คือสารภาพเลยว่าทำพลาดแล้วทำหักจนต้องต่อกาวเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ หลายส่วนคือมัน ผมรู้สึกพลาสติกมันไม่ค่อยดีอ่ะคือตัวนี้บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับใครที่ซื้อมาต่ออะไรพวกนี้ก็ก็ลองต่อดูแล้วก็แสดงความคิดเห็นให้ผมทราบแล้วกันว่าคุณคิดแบบเดียวกับผมไหมเรื่องเรื่องของพลาสติกมันนิ่มไปหน่อยนะครับตัวคลอเนี่ยก็คือด้วยความที่พลาสติกมันค่อนข้างนิ่ม ดัดมากๆผมก็คิดว่าน่าจะขึ้นฝ้าขาวนะครับดังนั้นก็เนี่ยมันจะทำให้เราเวลาเล่นแล้วมันจะรู้สึกแบบกักๆอ่ะทำได้ไม่เต็มที่นะครับแต่นอกนั้นเนี่ย ดีไซน์ของเอ่อกันพลารายละเอียดเนี่ยก็ถือว่า เอ่อครบถ้วนสวยงามนะครับในแบบเอ่อหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับ Full Mechanic ที่เขาจะเน้นเรื่องของรายละเอียดอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละมันจะดูเบาๆกลวงๆเพราะว่ามันไม่มีโครงในนะครับความคุ้มค่าเนี่ย อันเนี้ยก็ตอบยากแต่ว่า ราคามันอะประมาณ เออพันแปดพันเก้าเนี่ยเออผมตีไปประมาณนี้แล้วกันพันแปดพันเก้าดังนั้นก็ถือว่าเป็นกันพลาที่ราคาสูงอยู่พอสมควรนะครับ คือใจล้วนๆอ่ะผมให้ไปสามดาวแล้วกันด้านความคุ้มค่านะครับสุดท้ายในแง่ของความน่าซื้อน่าสะสมผมก็ให้ไปที่สามดาวคือถ้าไม่ใช่คนที่เป็นแฟนกันดั้มซี้ดจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบชื่นชอบตัวเอ่อ RAIDER GUNDAM ไม่ได้มี Calamity Gundam มาก่อนที่ต้องการจะซื้อ RAIDER GUNDAM มา เป็นคู่ดูโอกันเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็อาจจะมองผ่านไปได้เลยคือมันไม่ใช่กันพลาที่แบบว่า ต้องมีอ่ะเออคือมันไม่ใช่กันพลาที่ต้องมีบอกไว้ได้แค่นั้นแหละนะครับแต่ว่าภาพรวมเนี่ยถามว่าเป็นกันพลาที่โอเคไหมก็เป็นกันพลาที่โอเคนะครับมีรายละเอียดที่ สวยงามหลากหลายนะครับมีอุปกรณ์ที่เยอะแยะมีอาวุธที่ เล่นได้มากมายนะครับโดยเฉพาะตัวโยเนียเนี่ยที่ เป็นหนึ่งในอาวุธที่ผมคิดว่าดีไซน์มาได้สวยแล้วก็ ลูกเล่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะก็ประมาณนี้นะครับก็หวังว่าใครที่ดูรีวิวกันพลาตัว Full Mechanic RAIDER GUNDAM ตัวเนี้ย ก็ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับว่าจะซื้อสะสมหรือว่าจะผ่านมันดีนะครับก็แล้วแต่ความชอบของคุณแล้วกันถ้าใครสนใจนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับผมก็มีลิงก์ตัวร้านค้าที่ขาย Full Mechanic RAIDER GUNDAM ตัวนี้เอาไว้แล้วนะครับในราคาที่คิดว่าคุณน่าจะถูกใจนะครับก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับที่ใต้คลิปนี้เลยนะฮะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาชม รีวิวกันพลาตัวนี้ของผมนะครับก็เป็นตัวที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ด ใกล้จะครบหนึ่งร้อยแล้วก็ หวังว่าทุกคนจะยัง enjoy กับการชมคลิปกันพลาของผมอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังไงก็รอชมคลิปกันพลาตัวต่อไปด้วยมารอดูว่าจะเป็นตัวอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย